สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำยำแหนม นี่ค่ะ และนี่ค่ะ แบบง่ายๆ ใครอยู่ต่างประเทศ ใครอยู่อะไรก็ทำได้หมด อันนี้เราจะใช้ถุงมือก่อนแล้วกันค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ
น้ำสดๆ
ช้านิดนึง <laughs> อุปกรณ์มันเปิดยาก ใส่ผงชูรสไปหน่อยนึง แล้วตามด้วยน้ำตาล2ช้อน ใครชอบหวานมากก็ใส่ ใครไม่ชอบหวานก็ไม่ต้องใส่เลย แล้วแต่ความพอใจ ผ่ามะนาวให้หน่อยค่ะ <laughs> ลืมค่ะ เราก็ขยำ ก็ใส่น้ำปลาเป็นหน่อยนึง ใส่น้ำปลา1ทัพพี ไม่ถึงก็ได้ แล้วแต่ชิมแหนมด้วยว่าแหนมเปรี้ยวแหนมเค็มเท่าไหร่ ถ้ามันเปรี้ยวแล้วเราก็ไม่ต้องใส่มะนาวเยอะ แต่อันนี้ก็พอเปรี้ยวอยู่บ้างแล้วค่ะ ใส่แค่นี้พอ
คลุกให้เข้ากัน แม่นบอ
ใช่ แล้วเราก็ใส่ทุกอย่างลงไปเลยค่ะ มีหอม มีพริก มีตั้งโอแค่นี้เอง ไม่ต้องคิดเยอะ เราก็เลือกแหนมที่มันแบบไม่ต้องเปรี้ยวมากอะ เอาแบบประมาณนี้ค่ะ
ซื้อจากไหนครับเซเว่นป่ะ
ไม่ค่ะ สั่งเขามาค่ะ สั่งมาเลยค่ะ จากสะพานสอง ลาดพร้าวสะพานสอง เดี๋ยวเราลองชิมก่อนนะคะ อ่ะ ตากล้องชิมดิ
อืม
พอยังคะ
อร่อยอร่อยใช้ได้
โอเค ใช้ได้ก็พอแล้วนะคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ง่ายๆ ลองไปทำกันดูนะคะ ขอบคุณอ่ะ